คุณเทพไทเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าประชาธิปัตย์ก็หันไปหาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
เรียกว่าเป็นควันหลงจากการอภิปรายเกี่ยวกับงบประมาณปี 2554 ก็แล้วกันนะคะ คุณเฉลิมท้าไว้ในสภาบอกว่าอยากจะดีเบตกับนายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณเทพไทบอกว่าจะจัดคู่ดีเบตให้แต่ว่าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเป็นใครลองฟังดูนะคะ
เชิญครับ
จะเรียนกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมว่านายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าคุณเฉลิมจะมาดีเบตกับนายกรัฐมนตรีต้องไต่เต้าจาก การเป็นตำแหน่งต่างๆภายในพรรคเพื่อไทย ให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้ได้ก่อน และก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อนถึงจะมาดีเบตกับนายกอภิสิทธิ์ได้ แต่ถ้า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังอยู่ในฐานะที่เป็นสาวกของผู้ก่อการร้ายเนี่ย ผมก็แนะนำว่าถ้าจะดีเบตกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ก็ไม่ควรถึงขนาดนั้นผมจะส่งคุณสุริโชคโสภา ในฐานะวอลเปเปอร์ของท่านนายก ถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมผ่านวอลเปเปอร์ไปได้เนี่ย ก็จะอนุญาตให้ดีเบตกับท่านนายกรัฐมนตรีได้